แล้วราคาเครื่อง coring นะครับทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 รุ่น 3 generation ในบ้าน NB ตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่น 130 แล้วกันเราเรียกกันอย่างนี้ครับ130 ราคาตัวเครื่องนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับอยู่ที่ราคารุ่นนี้นะครับ160นะครับรุ่น 160 รุ่นนี้มีความพิเศษสามารถที่จะถอดออกไป แล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องอาศัยพึ่งพาเจ้าแท่นตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถต่อประกับแฮนด์ข้างได้นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ไฮไลท์นะครับไอ้ตรงนี้คือเอาไว้ประทับบ่านะครับเนี่ยแล้วปรับ ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคาส่งอยู่ที่รุ่น 200S ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้กันอย่างกว้างขวางที่สุดเยอะที่สุดในประเทศไทย บ้าน NB ก็มีส่งในราคาส่งเพียงแค่ไม่ถึง 20,000 นะครับ โอเคครับ คราวนี้มาในส่วนของเรื่องพระเอกเลยนะครับ ก็ถามมาเลยนะครับว่าแล้วราคาเครื่อง coring นะครับทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 รุ่น 3 generation ในบ้าน NB ตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่น 130 แล้วกันเราเรียกกันอย่างนี้ครับ130 ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์กันน้ำให้นะครับเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็ปุ่มรีเซ็ตเช็คไฟเข้านะครับก็มีมือหมุน ปรับขึ้นลงนะครับของตัวดอกด้วยนะครับแล้วก็มีช่องใส่น้ำนะครับคือเครื่อง coring นะครับมีช่องใส่น้ำกันหมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับกระบอก coring เจาะได้กว้างถึงนะครับ130มิลลิเมตรนะครับราคาตัวเครื่องนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับอยู่ที่ราคานะครับ 8,100 บาทนะครับสำหรับเครื่องรุ่น 130 นะครับใส่กระบอกโตสูงสุดถึง 130มิลลิเมตรนะครับกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะครับ160นะครับรุ่น 160 160 มีอะไรบ้างนะครับรุ่นนี้มีความพิเศษสามารถที่จะถอดออกไป แล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องอาศัยพึ่งพาเจ้าแท่นตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถต่อประกับแฮนด์ข้างได้นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ไฮไลท์นะครับไอ้ตรงนี้คือเอาไว้ประทับบ่านะครับเนี่ยแล้วปรับ ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีมือจับนะครับ นี่แล้วก็กดล็อกได้เลยนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็มีมือคันโยกตรงนี้ตามปกติธรรมดานะครับหมุนได้ระดับปั๊บจะเคลื่อนย้ายก็หมุนล็อกด้ามนี้สามารถใส่ทางด้านซ้ายก็ได้นะครับไปใส่ทางด้านขวาก็ได้หมดทุกรุ่นนะครับเครื่อง coring ไม่จำเป็นต้องเป็นข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับก๊อกวาล์วน้ำนะครับอันนี้เรามีให้ไปทุกตัวนะครับปล่อยน้ำลงได้รุ่นนี้มีความพิเศษสามารถถอดออกจากแท่นได้ไม่ต้องอาศัยว่าจะต้องยืนอยู่บนแท่นเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับราคาส่งอยู่ที่ 8,650 บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็ถ้าโปรโมชั่นในช่วงเดือนนี้นะครับมีส่วนลด 1,000 บาทในเดือนนี้นะครับดังนั้นทั้ง3 generation ของเครื่องเนี่ยตัวนี้ราคาน่าเล่นมากสำหรับเดือนนี้แต่ถ้าพ้นเดือนนี้ไปยังไงทักทายมากันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับรุ่น 160 สามารถเจาะใส่กระบอก coring ได้โตสุด 160มิลลิเมตรความลึกไม่ต้องพูดถึงขอแค่มีก้านต่อยาวไปได้เท่าไหร่ก็ต่อครับแต่ว่าถ้าสาย coring เจาะพื้นทางพื้นถนนคอนกรีตพื้นอาคารทั่วไปที่อาศัยบนแท่นยืนเหยียบเพียงพอครับเจาะได้หมดเลยเพราะกระบอก coring ถนนหรือว่าพื้นชั้นทางในคอนกรีตในประเทศไทยเต็มที่ที่ทางแอดมินเจอนะครับก็อยู่ประมาณสักแค่30เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ที่ใช้กันเยอะที่สุดส่วนใหญ่ไปเจาะแค่ 15 เซนดังนั้นเครื่องทุกรุ่นทุกตัวไปได้หมด เครื่องนี้กี่วัตต์นะครับ 1,800 วัตต์เหมือนกันนะครับ แต่มีความเจ๋งสามารถถอดออกได้นะครับ และมารุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับรุ่น 200S ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้กันอย่างกว้างขวางที่สุด เยอะที่สุดในประเทศไทย แต่บ้าน NB ก็มีส่งในราคาส่งเพียงแค่ไม่ถึง 20,000 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวบอกแล้วกันว่ามันมีความพิเศษอะไรบ้างและทำไมเป็นรุ่นที่ยอดฮิต เพราะเพื่อนๆพี่ส่วนใหญ่คิดว่าเฮ้ยเครื่องเล็กไม่สามารถเจาะได้ เครื่องเล็กไม่สามารถเจาะได้นะครับเพื่อนๆพี่ดูที่กระบอก coring นะครับดูที่กระบอก coring เจาะโตขนาดไหนก็หยิบเครื่องรุ่นนั้นมาใช้นะครับเครื่องรุ่นนั้น 130มิลลิเมตรเครื่องรุ่นนี้ 160มิลลิเมตรเครื่องรุ่นนี้ได้กระบอก coring โตสูงสุดประมาณที่เขา confirm กันอยู่ที่ 200 นะครับเป็นถังเลยนะครับ 200 หรือว่ากระบอก coring เนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ครับโตอยู่ประมาณ 20เซนติเมตรเพื่อนๆมี 25 20 อะไรเจาะได้ไหมก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่น 200 ก็ประมาณ 200 มิลนะครับความพิเศษมีอะไรบ้างนะครับมีสวิตช์ตรงนี้กันน้ำเหมือนเดิมนะครับเป็นปุ่ม reset นะครับอย่างนี้ให้ไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีสวิตช์ on off นะครับon off นะครับมีซีลกันยางอย่างนี้ให้ไปด้วยนะครับซึ่งมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เขาเคยใช้มาก่อนหน้าเขาบอกว่าเฮ้ยผมมีเครื่องเหมือนคุณโชคเลยนะครับแล้วก็ผมใช้มานาน 12-13 ปีนะครับก่อนที่จะเข้ามาอย่างแพร่หลายในประเทศไทยนะครับแล้วก็วันนี้ที่บ้าน NB ก็มีส่งมาให้นะครับความพิเศษนะครับก็อันนี้ที่แตกต่างก็ผมชอบนะนี่ครับมันจะมีสปริงไม่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเลื่อนไปทางไหนนะครับสปริงเขาก็จะบังคับให้เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีนะครับซึ่งจะต่างจากรุ่นเล็กที่ไม่มีสปริงมาให้เมื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขึ้นลงได้เสร็จหรือจะเคลื่อนย้ายก็ล็อกตรงนี้เหมือนเดิมมือจับมีอย่างนี้ไปให้นะครับค่อนข้างแข็งแรงและนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเสานี่ค่อนข้างบึกบึนเลยนะครับเพราะว่าฐานเนี่ยต้องมั่นคงไปเจาะคานเจาะอะไรไอ้พวก4ตัวฐานเสาเนี่ยต้องฝังในตัวคานนะครับตัวคานตัว beam ให้มันแน่นฐานต้องมั่นคงดังนั้นบ้าน NB วันนี้จึงผลิตฐานส่งลูกค้าไปด้วยฐานต้องมั่นคงนะครับราคาพร้อมส่งนะครับ 16,120 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจทักมานะครับ 16,120 บาทราคาณวันนี้เดือนนี้นะครับโอเคครับถ้าถามว่าตอนนี้บ้าน NB เครื่องมือช่างนะครับมีกระบอก coring รุ่นไหนราคาเท่าไหร่บ้างอ่ะไปดูกันครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นไซส์เบอร์ 102 นะครับเวลาลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆไปเจาะคอนกรีตแล้วก็จะได้ก้อนปูนนะครับหรือว่าแท่งคอนกรีตที่เพื่อนๆเทไปนะครับก็จะอยู่ diameter ตรงนี้นะครับ100มิลลิเมตรพอดีหรือว่า10เซนพอดีนะครับสำหรับเบอร์ 102 นะซึ่งไอตัวนี้นะครับกระบอกสีน้ำเงินนะครับเป็นดอก coring นะครับที่เป็นฟันคาร์บายนะครับแล้วก็มีการดีไซน์ของเรื่องฟันรอยหยักมาให้นะครับมันทำให้กินเนื้อปูนได้นิ่มขึ้นง่ายขึ้นนะครับเครื่อง coring จากบ้าน NB ใส่กันได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ไซส์นี้สีน้ำเงินนะครับ ราคาส่งอยู่ที่ 1,160 บาทนะครับพร้อมส่งฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับกระบอก coring เบอร์ 102 ที่ต้องการแท่งคอนกรีตนะครับเพื่อที่จะไป สุ่มเจาะดูความหนาถนนได้นะครับ แล้วก็เผื่อที่จะไปเจาะ reaction นารีย้อนหลังนะครับ เพื่อที่เอาไปกดทดสอบหาค่ากำลังอัดคอนกรีตนะครับ ก็มาดูอีกไซส์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ 4 นิ้วนะครับ แต่ว่าฟันเนี่ยจะเป็นฟันเพชรนะครับ สามารถกินผ่านเนื้อเหล็กได้นะครับกรณีที่เพื่อนๆพี่ๆไปเจาะเจอเหล็กนะครับ ซึ่งเหล็กไวเมดนะครับไอตัวกระบอก coring พวกนี้นะครับธรรมดาตรงนี้ก็ผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอเหล็กเสริมคอนกรีตที่มีเหล็กข้ออ้อย 12 พวกเหล็กไซส์ต่างๆนะครับ ก็ต้องแนะนำว่าเล่นฟันเพชรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่อยากแบบยาวๆยิงยาวๆไอตัวนี้นะครับไปกินคอนกรีตยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับไอตัวนี้เป็นกระบอก coring ฟันเพชรนะครับที่ดีไซน์ของบ้าน NB นะครับมี laser marking ลงไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเราส่งลูกค้าอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับไม่ถึง 3,000 นะครับใช้กันแบบยาวๆไปเลย แล้วมาอีกหนึ่งไซส์นะครับหนึ่งไซส์พิเศษที่ถามกันมาเยอะมากเฮ้ยผมแค่ต้องการเจาะดูแค่ความหนาถนนคอนกรีตเฉยๆนะครับว่ามันมีขนาดความหนาเป็นไปตามรูปแบบกำหนดไว้หรือเปล่านะครับก็ที่ถามกันมาเยอะหรือฮิตอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นนี่ฮะไซส์ประมาณ 2 นิ้วนะครับหรือว่า5เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 51 นะครับก็คือ 51 มิลนะครับรวมขอบนอกถึงขอบนอกนะครับขอบนอกถึงขอบนอก แต่ถ้าเจาะมาเสร็จปั๊บได้แท่งคอนกรีตนะครับก็จะมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 50มิลลิเมตรพอดีนะครับซึ่งกระบอกนี้ตัวนี้นะครับเบอร์5 51นะครับหรือว่าเบอร์ 51เนี่ยราคาส่งอยู่ที่ 710 บาทเองพร้อมส่งฟรีนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสามารถใส่กับทุกรุ่นได้เหมือนกันนะครับที่เป็นเครื่องโฉมสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็มาสายประหยัดนะครับประหยัดที่สุดเลยถูกที่สุดนะครับแล้วก็คุ้มค่าการใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟันคาร์บายเหมือนกันนะครับแต่เป็นลักษณะของแบบขอบตรงธรรมดาถามว่ากินได้ไหมกินได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ 980 บาทครับพร้อมส่งฟรีเฉพาะลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากบ้าน NB เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเจ้าเกลียวของตัวนี้ครับไม่สามารถที่จะใส่กันได้โดยตรงๆนะครับกระบอกราคามัน soft ก็จริงนะครับ ถูกจริงแต่ว่าถ้าจะไปใส่กับเครื่องรุ่นโฉมปัจจุบันที่มีอยู่ในร้านนะครับ ก็อาจจะต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ใส่เข้าไปในเกลียวตรงนี้ก่อนปั๊บนะครับ พอเสร็จปั๊บก็เอาดอกมาใส่นะครับ ดอกก็จะใส่ตรงนี้ได้พอดีนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ ไม่ได้ซื้อจากบ้าน NB ก็ตามแต่ไปซื้อจากที่อื่นนะครับ แล้วก็เกลียวเป็นลักษณะแบบนี้ใส่ด้วยกันไม่ได้ จะต้องหาตัวอะแดปเตอร์อย่างนี้ใส่เข้าไปนะครับผม มันจะมีอยู่ 2 เกรดนะครับ อันนี้ 498 บาทนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้ที่มีส่ง อันนี้อยู่แค่ 398 บาทนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็เลือกใช้ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เพียงแค่ว่า material มันต่างกันเฉยๆนะครับ แต่ใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่สนใจนะ อันนี้ก็อธิบายบอกถึงกระบอก coring ลักษณะต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงราคานะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักทายมาได้นะครับ จากบ้าน NB เครื่องมือช่างครับสวัสดีครับ